สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันและเวทีสาธารณะนะคะมาอยู่กันที่ตำบลโคกขามค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะเรียกว่าศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ทรัพยากร ธรรมชาติที่มหาชัยฝั่งตะวันออกค่ะ เราฟังกันถอดบทเรียนกันช่วงแรกเนี่ยเราถอดบทเรียนกันเฉพาะการร่วมมือกันระหว่างเครือข่ายชาวบ้านกับกรม ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งซึ่งเป็นบทเรียนที่ดีนะคะในการทำงานร่วมกันแต่ว่ามันยังมีโจทย์นี้มันต้องร่วมแก้กันของหลายๆหน่วยงานพี่ติ๋วเปิดประเด็นมาหน่อยหนึ่งแล้วว่าต้องบูรณาการกัน
มันมีความพยายามเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ตอนก่อตั้งกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนี่นะคะที่จะพยายามที่จะทำแผนบูรณาการการจัดการทรัพยากรทะเลและชายฝั่งเนื่องจากมองว่าการสภาพที่ต่างคนต่างทำหรือว่าปัญหา ต่างๆมันแก้โดยการแยกกรมเนี่ยคงจะแก้ไม่ได้เนี่ยนะคะแล้วก็มีความพยายามในการจะทำกฎหมายพระราชบัญญัตินะคะ การจัดการทรัพยากรทะเลและชายฝั่งซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็มองภาพรวมโดยมีเจตนารมณ์ในการที่จะให้ตัวกฎหมายก็เหมือนตัวเป็นนโยบายในการที่จะดูว่า ถ้าเราจะจัดการทรัพยากรชายฝั่งเนี่ยมันจะต้องมีธรรมาภิบาล ในขบวนการที่จะเอาความรู้มาพิจารณาขบวนการตัดสินใจขบวนการจัดการอนุรักษ์ฟื้นฟูจะเป็นอย่างไรนี่นะคะแล้วก็หน่วยงานต่างๆจะมาร่วมทำงานกันอย่างไรการร่วมมือกับท้องถิ่นจะเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยก็มีความชัดเจนแล้วก็ส่งไปให้ มีขบวนการจัดทำกับภาคประชาชน
ว่าเวลามันเหลือน้อย
แต่ปรากฏว่าเวลาตอนปัจจุบันเนี่ยที่ติดตามมาณตอนนี้เนี่ย
เหลือน้อยเดี๋ยวก็ สรุปเรื่องพรบก่อน แล้วก็
ทางกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งเองก็ยังไม่ปรากฏว่ามีกฎหมายของตัวเองเพราะว่า
การก้าวของเครือข่าย ที่ดำเนินงาน 1 ปีเนี่ย เราทำอะไรบ้าง
เวลาส่งกระบวนการจะทำกฎหมายแล้วก็ได้มอบให้กับสำนักกฤษฎีกาเนี่ยนะคะฉันคิดว่ามีปัญหาหนึ่งที่ภาคประชาชนก็ฟันธงแล้วก็ชัดเจนว่านักกฎหมายที่มีข้อจำกัดในแง่ของความรู้ความเข้าใจในกระบวนการบริหารการจัดการทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยแล้วการที่จะดำรงให้หน่วยงานต่างๆมาบริหารการจัดการโดยพยายามจะมองดูภาพรวมเนี่ยถ้าไม่มีกลไกเจ้าภาพในการที่จะทำงานนะคะงั้นไม่เชื่อว่าปัญหาต่างๆที่พี่น้องเราทำอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็ความร่วมมือเล็กๆที่อาจจะมีบ้างเนี่ยจะ
เพราะเหลือ เวลานิดเดียว
ค่ะ
นำไปสู่การที่จะเป็นหลักประกันว่าทรัพยากรทะเลและชายฝั่งจะถูกจัดการอย่างเหมาะสมและถูกต้อง
กลไกเจ้าภาพที่ว่านั้นควรจะเป็นยังไงคะ
เรียนคิดว่าควรจะทั้งในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทะเลทรัพยากรทะเลและชายฝั่งทุกฝ่ายไม่ว่าจะกรมประมงกรมป่าไม้กรมอุทยานกรมเจ้าท่า หน่วยงานท้องถิ่นต่างๆนี่นะคะเรียนคิดว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยเนี่ยจะต้องฟันธงว่าทรัพยากรทะเลและชายฝั่งของเราเนี่ยเป้าหมายวัตถุประสงค์ในอนาคตเนี่ยนะคะจะต้องเป็นเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อฐานความมั่นคงทางเศรษฐกิจเพื่อความมั่นคงของมนุษย์ไม่ใช่กลายเป็นปัจจัยของการที่จะเอามาเพิ่มผลผลิตเพิ่มรายได้กับทางภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาที่เราก็วิ่งตามเงาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการปฏิรูปประเทศไทยหรือว่านโยบายที่ทางคณะรัฐบาลชุดนี้พูดหนักหนาว่าต้องการจะเห็นการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยนะคะจุดนี้นะคะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดที่จะต้องสร้างให้เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ในร่างพรบที่พูดถึงเนี่ยค่ะมีส่วนของชาวบ้านเนี่ยร่วมกันร่างด้วยแล้วก็สิ่งสำคัญคือเรื่องของกลไกนั่นแหละกลไกที่ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปมีส่วนสำคัญตอนนี้เรากำลังขยับมาพูดกันเรื่องของพรบซึ่งจะเป็นเครื่องมือทางนโยบายนะคะที่จะทำให้ประสบการณ์ที่ได้ทำงานร่วมกันมาเนี่ยมันถูกเอาไปพัฒนาเป็นนโยบายที่ได้รับการรับรองจริงๆเนี่ยค่ะ เป็นยังไงครับร่างพรบนี้เป็นอนาคตได้ไหมคะสำหรับชาวบ้าน
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยร่างพรบเนี่ยเราร่วมมีการดำเนินการการวิเคราะห์มีการ พิจารณามาหลายปีแล้ว แล้วก็ถูกตัด สิทธิของชุมชนออกไปหมดนะครับในสิ่งที่ชาวบ้านได้สวมใส่ไว้ในพรบนี่คือความคาดหวังว่า ชาวบ้านสามารถจะปกป้องทรัพยากรหน้าบ้านเขาสามารถจะ ดำเนินการกับ ผู้ที่กระทำความผิดหน้าบ้านเขาได้โดยสิทธิ เปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่ แต่ว่า กลับกลายเป็น กฤษฎีกาตัดสิทธิชุมชนออกหมดเอาสิทธิชุมชนไปอยู่ใต้ ข้าราชการเอาชุมชนไปอยู่ ใต้อำนาจของอธิบดีเพียงคนเดียวนะครับอธิบดีก็ อยู่ใต้กลไกของรัฐบาลเพราะฉะนั้น การป้องกันปัญหาชายฝั่งทั้งหมดทั้งอ่าวไทยอันดามันเนี่ย มันไม่ควรจะไปอยู่ใต้เงื่อนไขตรงนี้
ค่ะ
มันต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของชุมชนแต่ละชุมชนนะสร้างข้อบัญญัติท้องถิ่นเข้ามาว่าตรงนี้ไม่ควรจะทำรีสอร์ทนะ
ค่ะ
ก็ควรจะป้องกันนั่นคือชุมชนแต่ตอนนี้ไม่ใช่กลับกลายเป็นว่า
ค่ะ
ผู้มีอำนาจผู้มีเงิน สั่งการ ลงขัน เป็นขั้นบันไดลงไปถึงแล้วก็ไปปฏิบัติโดยที่ชุมชนไม่สามารถจะทำอะไรได้เลย
ค่ะ พรบที่ว่านี้คือร่างพรบส่งเสริมการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ทางทะเลและชายฝั่ง
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของ
กฤษฎีกาคือกฤษฎีกาพิจารณาแล้วก็ตัดแล้วจาก133เหลือ20กว่ามาตรา เหลือ25มาตรา
133 มาตราเหลือ 25 มาตรา
25มาตราก็คือตัดสิทธิ์ของชุมชนออกหมดเลยแต่ถ้าพรบนี้ยังอยู่ โรงไฟฟ้าที่ประจวบไม่สามารถเกิดได้ทุกที่สหวิทยาจะเข้าไปทำลายทรัพยากรหน้าบ้านเขาชุมชนรวมตัวกันแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถจะทำได้
ค่ะผอ.ไพรัตน์คะร่างพรบนี้ยังสามารถที่จะปรับแก้หรือว่า เสนอหลักการสำคัญที่ชาวบ้านต้องการเข้าไปมีส่วนร่วมที่สำคัญเนี่ยเข้าไปได้ในการพิจารณาร่างพรบนี้ไหมคะ
คืออยากจะเท้าความให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะคือร่างพรบอย่างที่ทางผู้ใหญ่หมูว่า เริ่มต้นเนี่ยก็เราได้เชิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านเกี่ยวกับทรัพยากร แล้วก็ นักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย มาร่วมทำกันนะครับ หลังจากที่ทำได้แล้วเนี่ยก็มีการนำไปทำประชาพิจารณ์ไปประชุมร่วมกับชาวบ้าน อีกประมาณสัก 4-5 ครั้งนะครับ มีทั้งที่ในกรุงเทพแล้วก็ที่ต่างจังหวัดพื้นที่ทั้งหมด จะได้ออกมาเป็นพรบตัวนี้133 มาตราใน 10 หมวดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพอก็ตกแต่งกันเรียบร้อยแล้วได้ตามที่ต้องการกันชาวบ้านต้องการแท้จริง
ค่ะ
แล้วก็นำเสนอเข้าไป
ค่ะ
เพื่อเข้าสภานะครับ
ก็เป็นขั้นตอนที่กฤษฎีกาต้องพิจารณาด้วย
พอเข้าสภาปุ๊บกฤษฎีกาก็พิจารณาพอพิจารณาเสร็จปุ๊บตัด
ค่ะ
ในส่วนบางส่วนที่คิดว่าเป็นเรื่องปลีกย่อยออกไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างในเรื่องของบางมาตราที่ไปซ้ำซ้อนกับ กฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องก็เอาออก
ค่ะ
ก็เหลือเฉพาะเป็นหัวใจหลักๆไว้นะครับ ตอนนี้พอเป็น25 มาตราแล้วเนี่ย ตอนนี้มันก็ผ่านจากกฤษฎีกา
ค่ะ
ไปรออยู่ ที่ชั้นการกลั่นกรองเพื่อจะเข้ากับครม.ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้มันผ่านกฤษฎีกาแล้ว
อืมอืม
นะครับ ตอนนี้ในพูดถึงใน 25 มาตราที่มีอยู่เนี่ย ก็ให้สิทธิชุมชนนะครับ ให้ชุมชนเนี่ยมีโอกาส ที่จะเสนอแนะ แล้วก็ กำหนดงานได้กำหนดงานกำหนด
ค่ะ
อะไรแผนงานที่จะทำเพราะอะไรนะฮะใน 25 มาตราเนี่ยมันมีมาตราหนึ่งที่กำหนดไว้ว่า ในพรบนี้จะต้องจัดตั้ง คณะกรรมการนโยบายและแผนบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ค่ะ
ซึ่งมีหน้าที่ในการเสนอแผนนโยบายบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลชายฝั่ง โดยจะต้องทำประชาพิจารณ์และการมีส่วนร่วมของชุมชนถูกไหมฮะ
อันนี้คือเรื่องสำคัญ
อันนี้เรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นเขามีคำพูดนี้บรรจุอยู่ในมาตรานั้นด้วย
ที่ไม่ได้ถูกตัด
ไม่ได้ถูกตัด เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเสนอแผนมาตรการอะไรออกไปเนี่ยต้องผ่านจากชาวบ้านทั้งหมดครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีการเสนอแผนออกไปแล้วชาวบ้านไม่รับรู้ด้วย อันนี้ก็เป็น ตอนนี้กำลังเข้มแข็งมาก ประชาชนเนี่ยเครือข่ายใหญ่โต
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวบ้านกำลังกังวลว่าถูกตัดบางมาตราที่ยืนยันถึงสิทธิของชุมชน การมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดการเนี่ย ชาวบ้านกังวลแต่ผอ.เห็นว่า ไม่ได้ถูกตัดหลักการสำคัญออกอย่างนั้นด้วยหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ในส่วนที่ตัดออกไปเนี่ยมันมีบางส่วนซึ่งยังเห็นชัดๆนะครับ อย่างเป็นเรื่องของเงินกองทุนถูกไหมฮะอันนี้เขาตัดออกไปเรื่องของเงินกองทุนสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาก็มีบางมาตราที่กำหนดไว้ว่าให้ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ค่ะ
สนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของ ชุมชน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหน้าที่ของกรมก็คือต้องมาสนับสนุนมาดูแลมาให้องค์ความรู้มาร่วมกิจกรรมของชุมชนชายฝั่ง
ค่ะ อืม
ตอนนี้ในปัจจุบันเองเนี่ย
ค่ะ อันนี้จะหมายถึงชุมชนนำชาวบ้านนำหรือว่าราชการนำ
ชุมชนนำครับ
ราชการสนับสนุน
ราชการเป็นผู้สนับสนุนเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
คือที่สำคัญเนี่ยนะคะไหนๆเนี่ยเรามีกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งเนี่ย เรียนคิดว่าเราต้องตั้งหลักคิดใหม่ว่าการจัดการทรัพยากรเนี่ยนะมันเป็นการจัดการบนฐานนิเวศเกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นการที่เพียงแต่ว่าไปตัดทอนแล้วก็ลดการซ้ำซ้อนหน่วยงานนั้นมีแล้วเนี่ยไม่ได้มีหลักประกันว่าเราจะมีนโยบายการบริหารการจัดการทรัพยากรที่มีหลักประกันในระยะยาวเรียนเองเนี่ยนะคะไม่ได้มองว่าชาวบ้านพูดอะไรถูกหมดนะแต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ว่าหลักการในการที่จะคิดในการจัดการทรัพยากรเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะมันไม่มีขบวนการที่จะเอาความเห็นภาคประชาชนไปพิจารณาหรือว่าไม่ได้มีกระบวนการตรวจสอบที่ชัดเจนแล้วต่างคนต่างก็ทำกันเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าประเทศไทยจะมีพรบเกี่ยวข้องกับทรัพยากรทะเลและชายฝั่งก็ขอให้มีพรบที่ให้ทิศทางโดยรวมของการบริหารการจัดการแล้วก็ปรับเปลี่ยนหน่วยงานต่างๆเนี่ยให้มาเกื้อกูลกันเรียนคิดว่าหลักการในบริหารประเทศเนี่ยนะคะหน่วยงานราชการต้องปรับเปลี่ยนจากผู้มีอำนาจผู้จัดการผู้กำหนดเนี่ยมาเป็นผู้เอื้ออำนวยแล้วก็หนุนเสริมในเป้าหมายที่เห็นชอบด้วยกันเป็นประโยชน์สาธารณะนะคะ
ค่ะ พี่ ค่ะ ค่ะพี่ติ๋วคะถ้าอย่างนั้นแล้วกับพรบร่างพรบฉบับนี้เนี่ยมีข้อเสนอ
มีข้อเสนอก็คือว่า
อย่างไรผ่านไปก่อนได้ไหมหรือว่าจะต้องเอาดึงกลับมาแก้ไขอะไรก่อน
ใน จำเป็นต้องมีการแก้ไขค่ะมีโอกาสเพราะว่าในพรบฉบับนี้เนี่ยจะต้องไปผ่านกระบวนการรัฐสภานะคะมีการตั้งสวสส
ค่ะ
ทำงานด้วยกันเรียนคิดว่าภาคประชาชนเครือข่ายพี่น้องของเราเนี่ยจะต้องเข้าไปร่วมแก้ไขแล้วในเป้าหมายที่ว่า
ค่ะ
ในเจตนารมณ์ที่เราต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะในอนาคตเนี่ยก็หวังว่าการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยจะมีผลในทางปฏิบัติไม่ใช่ว่าจะมีคณะกรรมการแล้วก็แก้เป็นเหมือนกับว่าเป็นไม้ประดับแล้วในการทำงานที่ต้องการที่จะให้ได้มีการตัดสินใจในฐานองค์ความรู้ก็ถือเป็นการปฏิรูปประเทศไปในส่วนหนึ่งเลยค่ะ
เอาละค่ะได้เห็นอีกภารกิจหนึ่งนะคะที่คิดว่าจะต้องขยับไปทำนะคะนอกจากการแก้ปัญหาที่หน้าบ้านตัวเองเนี่ยนะคะเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญกำหนดนโยบายและแนวทางระยะยาวด้วยนะคะเครือข่ายอนุรักษ์อ่าวไทยตอนบนประสบการณ์ 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจะเอามาทำอะไรกับเรื่องนี้ต่อไปได้บ้าง
ครับ
วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำกันทุกวันเนี่ย เราทำโดยไม่มีอย่างแรกเลย ไม่มีเครื่องมือ ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยอย่างแรกเลยคือเราไม่มีเกราะกำบังตัวเองเลย
ค่ะ
เราทำงานบนพื้นฐานของถ้าจะเอาเรื่องนี้มาตรวจสอบต้องไปเอาพรบประมงมา ถ้าจะเอาอีกเรื่องนึงต้องไปคุยกับกรมเจ้าท่า
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยมองว่ามันกระจัดกระจาย
คิดว่าไหนๆก็จะเสนอร่างกฎหมายฉบับนี้แล้วเอาให้ตอบโจทย์ได้ทั้งหมด
ครับ ก็ ถ้าตอบโจทย์ได้หมดเหมือนว่าเอาของแต่ละส่วนนะครับเอามารวมอย่างเช่นบอกว่ามาเป็นในส่วนเดียวเวลาทำงานเราจะได้มีเครื่องมือตัวเดียวไม่จำเป็นที่จะต้องไปหยิบเครื่องมือนู้นเครื่องมือนี้แล้วทำงานลำบากครับ
ค่ะ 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 ในนามของเครือข่ายกับเรื่องนี้เนี่ยจะทำอะไรต่อคะ
นะฮะ คือ จะทำอะไรต่อนั่นคือบรรทัดฐานว่าปัญหาของพี่น้องเครือข่าย ยังอยู่
ค่ะ
งานการแก้ปัญหาของเราก็จะต้องแก้ให้พี่น้องไม่ใช่แก้ที่ตัวเรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่แก้บ้านเราแล้วก็เราหยุด พี่น้องฉะเชิงเทราเพิ่งเข้ามาเขามีปัญหาเราก็จะกำลังมองอยู่ว่าปัญหาเขาเป็นเรื่องใหม่เดี๋ยวเราเข้ามาสู่กระบวนการศึกษาเราก็จะมาสุมหัวกัน
ค่ะ อืม
ว่าใครช่วยได้ไหมอะไรมาพูดคุยกันนะแต่พวกเราเรียกง่ายๆมาสุมหัวกัน
พูดคุยกัน ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
เอาละค่ะ
นะแล้วก็จะแก้ไขยังไงนะทิศทางไงใครไปรับเรื่องไปตรงไหน นะใครเอาจัดการเรื่องพลังมวลชนก็จัดไปใครเข้าสู่สภาก็สู่ไปอะไรพวกนี้เป็นขั้นตอนไป
ค่ะ ค่ะ การรวมตัวกันของเครือข่ายในช่วง1ปีที่ผ่านมาให้คะแนนตัวเองกันยังไงคะเอาเต็มร้อยให้เท่าไหร่คะ
ให้80เพราะว่า ความเป็นเครือข่ายมันเป็นตัวเริ่มก่อตั้งแล้วแต่ว่าปัญหาของพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยนั่นคือโจทย์อีก 20% ซึ่งเราจะต้องทำให้ได้
เอาละค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวปีหน้าครบ2ปีกลับมาคุยกันใหม่นะคะจะมาติดตามนะคะแล้วก็ให้กำลังใจ
ครับ
เครือข่ายทุกคนด้วยนะคะในการที่จะลงมือแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ยังคิดถึงช่องทางการเชื่อมกันกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องโจทย์อีก 20% นั้นนอกจากแก้ปัญหาใหม่ๆที่ไปพบไปเห็นมาคือการบูรณาการกันกับอีกหลายๆหน่วยงานด้วยนะคะคงจะได้คุยกันเรื่องนี้แล้วเห็นผลที่เป็นรูปธรรมในโอกาสที่กลับมาคุยกันใหม่ตอนครบรอบ2ปีของเครือข่ายนะคะอีก12เดือนค่ะกลับมาคุยกันใหม่นะคะวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะได้เห็นเรื่องราวดีๆการร่วมมือกันของพี่น้องประชาชนในรูปของเครือข่ายที่มีระบบนิเวศเดียวกันได้เห็นความร่วมมือกับหน่วยงานราชการค่ะแต่ว่าขณะเดียวกันก็ยังเห็นโจทย์อีกหลายโจทย์นะคะที่รอการเดินหน้าแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันต่อไปค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะเวทีสาธารณะค่ะพบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ